ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ของนักเรียนครู
ลาบอกกันก่อนได้ไหม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาจากสถานที่แห่งเดียวกันที่
ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน
สร้างให้พวกเราทุกคน เป็นเรา
เอ่ยแค่เพียงคำลา
กล้วยไม้มีดอกช้าอย่างไร
แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่า
การศึกษาเป็นไปเพื่อไหม
ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ใจของ ชาวไทยงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นแล้ว
ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน
งามค่ะ เป็นคำกลอนของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ
ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย
ดอกกล้วยไม้เนี่ยเป็นดอกไม้ที่ใช้เวลานานในการออกดอกนะคะ
เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา
เราต้องการ
ไม่ว่า
ได้ทำการดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ยังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
บางสายพันธุ์นะคะใช้เวลาออกดอกปีละครั้งค่ะ
ก่อนลา
เปรียบเสมือนการบ่มเพาะจน
ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา
นายวรวัฒน์เทศเอี่ยม
สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
นางสาวกรรณิการาชินี
ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
นางสาวเกษรินทร์ถีนะพกุล
เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวารีกุลหนูภูขุด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่กำลังจะจบปีการศึกษาภายในปีนี้ค่ะ ในวันนี้หนูรู้สึกขอบคุณคุณครูทุกคนที่คอยกลั่นเกลาให้หนูเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต และเติบโตเป็นคนดีในสังคมได้ค่ะ ซึ่งไม่ได้มีดีแค่ในวิชา แต่เป็นคนดีของสังคมด้วยค่ะ หนูรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้าง support หนู และคอยอยู่เคียงข้างหนูมาโดยตลอดค่ะ หนูขอบคุณคุณครูทุกคนมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรนุชชัยพุทธค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ 6 ปีที่หนูอยู่ที่นี่มานะคะ มีความทรงจำหลายอย่างมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามานักเรียนมาเป็นนักเรียนชั้นม.1 ในวันแรกนะคะ ก็พอแนะนำตัวปุ๊บนะคะ คุณครูพิเชษค่ะ ก็ถามว่าวรนุชเนี่ยแปลว่าตัวอะไรแบบนี้ค่ะ คือจะแซวนะคะว่ามันใช่ตัวอันนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ ก็มีการ เล่นกันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีคุณครูคนอื่นมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ หรือเรื่องร้ายๆนะคะ เราก็ผ่านมาในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ เราสามารถผ่านมาได้ เรามีประสบการณ์ได้รับความรู้นะคะ จนมาถึงชั้นม.6 ในวันนี้ค่ะ และเราก็ได้จบนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะคะ ที่ให้ประสบการณ์กับเรา ให้ความรู้กับเรา ให้ความทรงจำดีๆ กับพวกเรา และขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อน